พร้อมไหมคะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย แบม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 บกบกบก ฉันนี่แหละที่ไว้กระแส ฉันจะไม่ท้อแม้อันตราย จะโดนใครทำร้ายจะปล่อยให้มันพ่ายแพ้ไปเองฉันจะไม่สูญเสียความตั้งใจ ไม่ว่าในแค่ไหน ต่อให้มันสูงเกินไขว่คว้า โดนอีกก็ยังไหวใครมาขวางทางฉันไม่สนใจ บอกเลยว่าตอนนี้เกินกว่าจะท้อใจ ร้อนแรงเกินไฟ ฉันเท่าแรงเท่าไหว ไขว่คว้าเลยเอาเข้าไป จะ start อีกตอนนี้จะลุกขึ้นอีกที ไม่มียอมแม้ทำต้องทนทรมาน จะคว้างยังไง ก็เชิญ โปรดดูที่ระยะห่างจะใกล้กันแค่ไหนจะสิ้นสุดที่ใด ฉันนี่แหละที่ไว้ก็แสน ยินดีต้อนรับมาทางนี้ คนที่พ่ายแพ้ในเกมหัวใจไม่มีหรอกความรักที่ให้ไป แล้วจะต้องสูญเสียกลับมา ยังมีตรงนี้ให้ระบายแต่โกนจะร้องไห้ก็ได้ ที่นี่ทำได้ทุกอย่าง เป็นเมืองที่มีแต่น้ำตา คนที่ถูกทิ้งมาตลอด มีร่องรอยแผล จะได้ไม่เสร็จฉันพามาเท่าไร ก็คงไม่เป็นไร สักที อยากเป็นคนเดิมเมื่อมองกระจกแต่กลับเจอคนที่ไม่รู้จักอยากกลับมาเป็นเหมือนเคยแค่ยิ้มยังต้องฝืนเอาอยากใส่ตัวเดิมที่เราเคยใส่แต่เก่าเกินไปทั้งที่เคยใหม่อยากกลับมาเป็นเหมือนเคยแต่ฉันคงต้องข้ามผ่านพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ให้น้ำตาที่ไหลบอก ยังคงเป็นคนที่ทำตลกที่จริงตัวเองไม่ค่อยตลกอยากกลับมาเป็นเหมือนเคยแค่ยิ้มยังต้องฝืนเอาอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่แต่ไม่เกินไปก็ไม่ถนัดอยากกลับมาเป็นเหมือน เคยแต่ฉันคงต้องข้ามผ่าน นี้เป็นอย่างไร ให้น้ำตาที่ไหล หมด อดีตและคำอำลา ขอบตาที่มันมีรอยนั้นอยู่ กดให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ ฟ้าที่เคยมีดาวพรุ่งนี้จะกลับมีความหมายใหม่ กลับมารักตัวเองอีกเหมือนเดิม อดีตและคำอำลา ขอบตาที่มันมีรอยนั้นอยู่ กดให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ ฟ้าที่เคยมีดาวพรุ่งนี้จะกลับมีความหมายใหม่ กลับมารักตัวเองอีกเหมือนเดิม อดีตและคำอำลา ขอบตาที่มันมีรอยนั้นอยู่ กดให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ ฟ้าที่เคยมีดาวพรุ่งนี้จะกลับมีความหมายใหม่ กลับมารักตัวเองอีกเหมือนเดิม อดีตและคำอำลา ขอบตาที่มันมีรอยนั้นอยู่ กดให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ ฟ้าที่เคยมีดาวพรุ่งนี้จะกลับมีความหมายใหม่ กลับมารักตัวเองอีกเหมือนเดิมอดีตและคำอำลา ขอบตาที่มันมีรอยนั้นอยู่ กดให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ ฟ้าที่เคยมีดาวพรุ่งนี้จะกลับมีความหมายใหม่ กลับมารักตัวเองอีกเหมือนเดิม
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน พร้อมไหมคะ ค่ะ
ถ้าพร้อมนะคะ เราไปพบกันในเพลง สู้แต่ต้องไม่ตายค่ะ หากคนใส่ร้ายมีอิทธิพล หากคำตัดสินมีเพียงแค่คนอยู่บนหลังหากโดนใส่ร้ายไปกันทุกคน และคำตัดสินมันคงไม่มีความหมายให้มันจบตรงนี้และเดินต่อจากนี้ให้มันมีวันพรุ่งนี้ที่ต้องการให้มันหยุดที่ฉันและไม่เดินกลับหลัง ไปยังชีวิตบนทางที่แม้ว่ามันต้องเสี่ยงแต่ยังไม่พร้อมตายมีคนโดนทำร้ายคุกคามไม่ปลอดภัยโลกนี้มันต้องเปลี่ยนมันด้วยหัวใจ ที่ไม่ยอมแพ้ ฉันยังคงต้องอยู่ด้วยไฟร้อนแรงมันอาจจะปีมันตาโดนซัดมาก็ทุกทางยอมให้ไม่ได้ จะไม่ตายจนกว่าได้ความนาคต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ Fingers Cross ครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝาก Fingers Cross ไว้ด้วยนะคะ
อยู่นี่ก็
อ้าวเหรอ
<laughs>
คุณพี่
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยครับ
3 4 Keep your finger crossed สวัสดีค่ะ พวกเรา Fingers Cross ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะนะคะคืออะไร แบมค่ะ แบมนี้นะคะทุกคน แบมนี้ Fingers Cross ค่ะ
แบมแบม Fingers Cross นะคะ
แบมแบม
สวัสดีค่ะหยก Fingers Cross ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ วงของเราจริงๆก็มีสมาชิกอีกหนึ่งคนเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะก็ไม่สบายนะคะ ก็เลยมาไม่ได้ ก็สมาชิกอีกคนหนึ่งของเรานะคะ ก็ชื่อว่าพี่นัตโตโกะนั่นเองนะคะทุกคน นัตโตโกะ
นะต้องก็
นี่
แต่ว่าเราก็กำลังจะมีสมาชิกมากกว่า 4 คนแล้วนะคะ
เออนั่นมันคือ
ใช่
เรา
อะไรคะมันคืออะไร
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบนี่ยังไงบ้างครับกิจกรรมเรามีอะไรต่อ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ทั้งหมด 8 คนแล้วเราก็ผ่านการคัดเลือกนะคะ
อืม
จากรายการ Dream Chaser ค่ะ เป็นรายการ Reality สารคดีที่สามารถดูได้ใน
อืม
YouTube นะคะ Fingers Cross Official ไปดูได้นะคะ